กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่ง กราบครูรุทุกๆท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมาขอโอกาสสอบถามนะคะ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องดีท็อกอะค่ะนะคะ คือสองสามวันนี้แอดสงสัยว่าดีท็อกกับปกติแล้ว เอ่อ เวลาเราดีท็อกเนี่ยมันจะมีพวกส่วนที่เป็นเนื้อของของของอุจจาระเนี่ยออกมา แต่สองสองสามครั้งเนี่ยมันไม่มีเลยนะคะ มันเป็นเพราะอะไรคะเป็นเป็นน้ำเฉยๆนะน้ำที่เราเป็นแอดแอดใช้น้ำสมุนไพรในตัวนะคะกับน้ำอุ่นผสมกันนะคะ
และทุกครั้งที่ทำก็คือออกแบบเยอะๆเลยใช่ไหมคะจนสุด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะถึงจะไม่มีน้ำก็ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ก็ไม่มีปัญหานั่นแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะช่วยระบายความร้อนในร่างกายเราออกเท่านั้นเองก็จะเป็นการดีด้วยนะคะถึงจะไม่มีเนื้อเพราะว่าการที่เราทำดีท็อกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราไปทำอย่างสมมติว่าเราถ่ายปกติใช่ไหมคะเขาก็ยังมีส่วนที่ที่ยังค้างอยู่ก็คือถ่ายทุกวันโดยถ่ายเองแต่พอเราทำดีท็อกแล้วเนี่ยก็เหมือนกับดึงไอ้ของที่จะออกพรุ่งนี้มามาออกวันนี้ค่ะก็คิดง่ายๆแบบนี้เองแล้วรู้สึกสบายไหมคะตอนนี้
อืม ไม่ ค่ะ อ๋อ ก็ก็ก็สบายค่ะแต่ว่าเออเราก็กังวลหน่อยนึงอะนะฮะตรงที่ว่าเอ๊ะปกติมันมันจะมีเนื้อออกมาไงฮะใช่ไหมฮะแต่แต่อันนี้มันไม่มีเลยแล้วเอ๊ะแล้วสิ่งที่เราทานเข้าไปมันหายไปไหนหมดอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ก็คือสิ่งที่เราใช้ตอนนี้ก็คือเป็นอาหารสุขภาพใช่ไหมคะอาหารชื่ออาหารจืดพืชอาหารจืดเนี่ยแล้วแล้วทำให้เราสบายร่างกายเราก็ไปได้ใช้ใช้ส่วนต่างๆได้ได้หมดไงคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเกินพอเกินเนี่ยมันจะออกมาเยอะอย่างสมัยก่อนน่ะเรากินอาหารที่แบบมีเนื้อสัตว์รสจัดใช่ไหมคะแล้วเรากินปริมาณเยอะกินสามเวลาอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราก็ถ่ายเยอะไงคะแต่นี่เรากินวันเดียวหรือเปล่าคะมื้อเดียวไหมคะ
นิดเดียว ทานทานสองมื้อแต่ช่วงนี้ทานได้น้อยมากเลยค่ะเพราะว่าป่วย
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เลย
พอน้อยพอน้อยร่างกายก็เอาไปใช้หมดไงคะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยแบบมีกากไงเพราะว่าส่วนที่ออกไปก็คือกากคือกากส่วนเกินของร่างกายที่ไม่ต้องการและถึงจะขับออกนะคะ
ค่ะ อ๋อไม่ค่อยมีกาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรามีประโยชน์ที่เราใส่เข้าไปในร่างกายของเราอะค่ะ
ค่ะ ททีนี้กรณีหนึ่งนะคะคือสังเกตเนี่ยว่าเวลาเราเราสวนเอ่อสวนสายเข้าไปอ่ะนะคะปกติอาจจะใช้ท่านอนใช่ไหมคะนอนตะแคงขวานะคะนะคะปกติพอนอนตะแคงขวานี่เอ่อน้ำเอ่อน้ำ น้ำที่อยู่ใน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 ถุงอะค่ะนะคะมันก็จะไหลเข้าไปอย่างดีเลยแต่สองวันนี้เนี่ย มันถ้านอนนะคะ น้ำมันกับน้ำมันจะดันออกมานะคะแต่พอเรายืนปั๊บมันกลับขึ้นดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะปืดปืดปืดเลยมันเป็นเพราะอะไรฮะอย่างนี้
ค่ะเชิญพี่หมูค่ะ
อ่าประสบการณ์อันนี้ ยังไม่เคยนะคะที่ลุกยืนแล้วน้ำ
ค่ะ เคยไหมคะ
น้ำกลับไหลไปเอ่อ
ใช่ค่ะ
แต่แต่ว่าตัวเองทำถ้ายืนก็มันก็ไหลไหลเข้าปกติอะค่ะแต่ว่าประเภทว่านอนแล้วมันไม่เข้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยมีเนาะ
ค่ะแต่ว่าเนี่ยสองวันแล้วนะคะที่เป็นอย่างเงี้ยของแอดเนี่ย
อืม แต่แต่แต่ว่ามองแล้วอาจจะภาวะเครียดกังวลด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอาจจากที่ว่าพอมันไม่มีเนื้อมันก็เลยทำให้มีความกังวลพอมีความกังวลมันก็มีส่วนที่จะทำให้ เอ่อการที่เอ่อการหมุนเวียนหรืออะไรเนี่ยมันก็จะทำให้มัน ไม่ไม่คล่องอะค่ะ ภาวะเครียดมันก็มีมีมีผลนะทำให้เอ่อเซลล์ของเรามันเกร็งตัวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มันอาจจะ ไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ ลองลองลองวางใจ วางใจดู ลองดูอีกที ทำแบบ
เดี๋ยวไว้ลองดู
เฮ้ยวางใจอย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องเอ้ยเราเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมอุจจาระมันไม่ออกมาเป็นชิ้นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย น่ะแล้วก็พอความเอ่อกังวลมันคลายลงแล้วลองสังเกตดูว่าเออมัน นอนแล้วมันไหลปกติไหมหรือยืนแล้วมันไหลปกติไหม ทดลองเองเลยค่ะเป็นวิทยาศาสตร์ที่
ค่ะ
เอ่อลองดูเพราะโดยปกติพี่หมูยืนก็ได้ปกตินอนก็ได้ปกติยังไม่เคยตีกลับแต่ว่าในเรื่องของภาวะเครียดอ่ะมันก็เราเรียนรู้กันแล้วเนาะว่ามันมีผล กับการที่จะให้เอ่อ กล้ามเนื้อของเราอ่ะเกร็งตัวแล้วบีบเอาพิษออกเนี้ยถ้าเรามีความกังวลความ เอ่อความเครียดสะสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสาเหตุได้เป็นสาเหตุได้ค่ะ
ค่ะอืม
ทดลองอีกครั้งค่ะทดลองอีกครั้ง
ค่ะ
ค่ะอาแอดค่ะมีมีผู้ชำนาญการเรื่องดีท็อกจะมาตอบค่ะถ้าเชิญพี่จิ๋วเลยค่ะ
เพราะว่าอีก ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเช้าเย็นอะเช้าทีนึงมันไปได้ถึงสิบสองขวด เป็นโรคบ้าแบบว่าอยากเห็นเนื้ออุจจาระแบบ
ค่ะ
พี่แอดนี่แหละแต่จิ๋วกำลังจะบอกว่าพี่แอดช่วงเนี้ยเรามีร่างกายที่ร้อนแล้วเนี่ยท่านน่ะแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ร้อนอยู่แล้วเนี่ยท่านก็มามาเข้าตั้งแต่โรงเรียนของหนูตั้งแต่ตีสามเลยนะหนูบ่อยมากดแบบว่าเข้าคิวตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะแล้วยังส่งการบ้านห้องใหญ่แล้วยังมาสายด่วน แล้วขนาดว่าเราไม่ได้เป็นคนวันถ้าเราอยู่หน้าเครื่องเราก็ร้อนแทบตายแล้ว <laughs> ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้ำขวดเดียวว่ามันไม่พอแล้วมันมันเป็นแบบว่าบางทีอ่ะมันน้ำอ่ะร้อนแต่ว่าเขาไม่สามารถจะไปถึงอุจจาระแล้วก็กินก็น้อยลงเพราะมันกินอะไรไม่ค่อยลง
ค่ะ
แล้วจะไปสงสัยทำไม เพราะเราเราติดตามชีวิตพี่แอดคือมันเหมือนกับว่าเราอ่ะเจอกันในโรงเรียนของหนูทุกเช้าเราก็รู้ความคืบหน้าไง เพราะว่าอย่างพี่ๆสายด่วนในกลุ่มเนี้ยบางทีไม่ได้รู้ความคืบหน้าพี่แอดฉะนั้นเนี่ยไอ้แค่ว่าเรามาอยู่หน้าเครื่องอ่ะมันก็ร้อน แล้วเนี่ยเห็นไหมเมื่อเช้ายังบอกเรื่องไอไม่อยู่นะนี่หายไอไปยัง
ค่ะ หายไอแล้วค่ะ
ก็เพราะว่า
ไอไอดีขึ้น
ต้องไปดึงเอาความร้อนออกทางส่วนล้างลำไส้ใช่ไหมแม้มันมีแค่น้ำอ่ะมันก็ไปดึงทำให้มันไปไปร้อนออกที่ไอที่ลำคอ แต่ประเด็นคือบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าให้หยุดที่ขวดหนึ่งมันจะนั่นแต่อย่ามาเลียนแบบไอ้นี่ของเรามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลียนแบบเราอะหมวยเราจะคิดแต่เมื่อก่อนอะเราบอกว่าเฮ้ยพิษเราเยอะเว้ยแล้วเราจะทำจนกระทั่งน้ำมาหายร้อน
อืม อ๋อเหรอ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เอาแค่แค่กากใยออกนะบางทีอ่ะมันบอกว่าเฮ้ยร่างกายฉันยังร้อนอยู่ฉันจะทำอัดเข้าไปเอาปล่อยออกมาแล้วอัดเข้าไป
อยู่ในห้อง ในห้อง ตรงเก้าอี้อะ
อันนี้อันนี้เลยต้องมาคอยแก้กลับว่าเวลาใครทำเรื่องดีท็อก <laughs> ไม่ถูกต้องเราต้องมาช่วยค่ะก็เลยจะให้บอกพี่แอดว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าในช่วงอย่างเงี้ยมันมีภาวะร้อนมากๆอ่ะบางทีอ่ะอย่างช่วงที่จิ๋วปะทุอ่ะจิ๋วใช่แต่ไม่ถึงเจ็ดรอบแบบน้องว่า <laughs> เรามีเช้าสายไปเย็นเที่ยงคืนพอ <laughs> บางทีบางทีมันปะทุแล้วมันคันขึ้นหัวใช่ไหมไม่ได้แล้วฉันเที่ยงคืนฉันก็หอบแล้วเอาน้ำสมุนไพรในตัวแล้วใส่ผงถ่านด้วยเพราะผงถ่านเนี่ยบางทีมันกินอย่างพี่แอดอะช่วงนี้คือคันคอใช่ไหมโอเคถ้ามาคันทั่วคอไม่ได้เราเอาเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่อะเขาจะได้ส่งตรงไอ้ไอ้เอ่อผงผงผงของผงถ่านเนี่ยเขาเข้าไปดูดซับพิษไปเอาดึงพิษออกมาเอาไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องดำปิดปีนะนั่นแหละเออจิ๋วคือคันขึ้นหัวแล้วว่าต้องไปดีท็อกแล้วก็ใช้สูตรเนี้ย
ค่ะ
<laughs> บางทีแบบ คือมันมันสามารถช่วยได้เลยไม่งั้นนอนไม่หลับ พอไปดีท็อกช่วงไอ้ของเที่ยงคืนแล้วกลับมามันนอนหลับเลยมันไอ้ความคันเห็นไหมว่ามันขึ้นไปได้ถึงศีรษะเลยแล้วนับภาษาอะไรคอเคินเนี่ยตาหูจมูกบางทีตาแดงเนี่ยก็ต้องไปดีท็อก <laughs> มันดึงให้หายตาแดงได้ <laughs> ก็เลยบอกว่าจะบอกเคล็ดลับว่าแต่ตอนเนี้ยคือตั้งแต่บอกว่าต้องตั้งศีลไม่ดีท็อกกับหนูหมวยเราก็เลยเลิกแล้วเดี๋ยวนี้มันก็คือบางวันก็ไม่ต้องดีท็อกด้วยซ้ำหรือถ้าแต่ถ้าช่วงอยู่หน้าหน้าจอจะขอบอกว่ามันต้องกลับมาเราเคยบอกว่าเออช่วงนั้นมันต้องทดลองแฮะไม่ดีท็อกใช่ป่ะปรากฏว่ามันเหมือนจุกก๊อกเลยเว้ยเพราะมันร้อนใช่ป่ะ <laughs> มันจะล้ำไปค่ะแล้วยังมีปัญหาเรื่องริดสีดวงแบบอ่าอยู่ถาวรค่ะของดิฉันนี่ริดสีดวงอยู่ถาวรเพราะฉะนั้นมันก็ตุงละพอร้อนมันก็ตุงเฮ้ยมันจุกก๊อกตายแล้วก็ฉันตั้งศีลไม่ดีท็อกฉันก็ต้องขอขอล้มศีลไว้ <laughs> ก็เลยต้องเอาเข้าไปเอาน้ำเข้าไปดึงออกมาอย่างที่พี่หมูบอกเหมือนกันว่าบางทีถ้านั่งอ่ะมันไปไม่ถึงเพราะว่าความยาวมันต้องเท่ากับความสูงของเราใช่ป่ะเออเออไปนอนนอนอยู่ในพื้นห้องน้ำก็ได้แต่ที่สวนสามไม่มีเตียงไม่มีตังจะชอบแล้วเวลาไปสวนเก้าเราชอบไปนอนทำ <laughs> แต่อยู่ที่นี่ไม่ได้นั่งอย่างเดียวอืมเอาเป็นว่า พี่แอดก็คือถ้าขวดหนึ่งอ่ะแล้วยังรู้สึกว่าร้อนอ่ะก็เพิ่มได้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในภาวะร่างกายที่ร้อนไปเพิ่มให้ดึงความเอ่อเอาความเย็นเข้าไปล้างความร้อนแล้วก็ยิ่งอยู่หน้าเครื่องคอมเนี่ยเห็นเช้าสายบ่ายเย็น
แต่แต่ขออนุญาตพี่จิ๋วพี่แอดคะก็มีมีเย็นร้อนเย็นสองส่วนเนาะ
จ้ะ อืม ใช่
ใช่
บาง
ร้อนเย็นพัน
ใช่ใช่
ครั้งอาจจะต้องใส่คือคือถ้าใช้แต่น้ำสมุนไพรในตัวบางครั้งอาจต้องเติมน้ำอุ่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อืม ใช่
ค่ะ ของแอดใช้ผสมน้ำอุ่นค่ะ
ด้วยไม่งั้น ใช่ไม่งั้นถึงทำไมจะต้องมีน้ำสกัดพลังศีลที่แบบว่ามีร้อนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะบอกพี่แอดว่าถ้ามีได้ได้มีน้ำสกัดพลังศีลที่มีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นพวกดาวดอยหรือว่าฟ้าทะลายโจรอย่างของที่เนี่ยจะมีดาวดอยฟ้าทะลายโจรแล้วก็กรดจุฬาลัมพาที่เขาจะมีฤทธิ์ร้อนอยู่ด้วยก็จะช่วยทำให้เออมันก็ออกมาดีขึ้นเพราะว่าบางทีเป็นร้อนเย็นพันกันใช่ตัวนี้ก็มาตอบโจทย์เพราะว่าโอ้ยขนาดแค่ไม่เอาไปสวนล้างลำไส้อะเขาไปดื่มเขาก็หายคนด้วย
อืม
<laughs> นะเอาเป็นว่าพี่แอดโอ้โหพลังเต็มเนี่ย ส่งการบ้านด้วยอะไรด้วยมันก็ย่อมร้อนจากไอ้เครื่องมือสื่อสารนะคะให้กำลังใจไม่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสจิ๋วว่ารู้ว่าใจเต็มร้อยแล้วพี่แอดแต่ว่าคราวนี้บางทีน่ะจากการที่เราอ่ะเป็นนักศึกษาออนไลน์อย่างเดียวไงที่เมื่อกี้ชื่นชมว่าเออไปค่าย
ค่ะ
onsite เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ป่วยหามาค่าย onsite ได้บ่อยๆนะคะ
อ่า
เชิญชวนค่ะ จะได้เพิ่มทักษะค่ะประมาณนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่จิ๋วสาธุค่ะ
ก็ถ้าเอาของใกล้ตัวช่วยก็ได้ค่ะ อาจจะทุบตะไคร้หัวหนึ่งผสม
ดีค่ะ
ใน เอ่อน้ำที่ทำดีท็อกนะเพราะว่าดูภาวะอาการตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอาการเนี้ยมันจะมีเอ่ออาการของร้อนเย็นพันกันนะคะ เอาสมุนไพรที่เรามีก็ได้ค่ะในบ้านนะคะ แล้วกลัวคอก็อาจจะใช้เอ่อจากมะนาวอาจจะเป็นมะกรูดนะคะเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องการการฆ่าเชื้อในลำคอนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ลองปรับดูค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ ก็เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็คือการใช้สมุนไพรในการที่จะต้มดมดื่ม แม้แต่จะนำไปดีท็อกหรือว่าเอามามาดื่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อาบแช่อะไรพวกนี้คือหม้อเดียวเนี่ยค่ะใช้สารพัดเลยค่ะหนึ่งหม้อ
ค่ะ ค่ะ
ทำต้มหนึ่งหม้อนี่สารพัดคือน้ำสมุนไพรนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเจ็ดส่วนนะคะ
ค่ะ
อ่าฤทธิ์ร้อนสามส่วน แล้วก็หอมระเหยหนึ่งส่วนสามนะคะ
ส่วน
แอดก็นำไปต้มแล้วก็นำมาใช้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่บอกไปนะคะ
ค่ะทั้งสูตรทั้งอาบทั้งแช่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่เลย
อยู่ใน
ทั้งหมด
ทุกอย่างในน้ำนั้นเลยค่ะ
ต้มหม้อค่ะค่ะ
หม้อเดียว
ค่ะหม้อเดียว
ได้ทุกอย่าง <chuckles>
สารพัดนึกค่ะค่ะ
ค่ะ
หยอดน้ำมันเขียวลงไปหน่อยเนอะพี่แหม่มนะ
เหยาะเหยาะ
ใช่
มันจะโล่ง
เหยาะค่ะ
ใช่
โอ้ยจะสดชื่นมากเลย แม้แต่เราไม่เป็นนะ เรายังดมแล้วเรารู้สึกสดชื่นเนาะเวลาไปสาธิตให้พี่น้องดูเนี่ย
ค่ะ
เราก็เราก็ทำเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ได้ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ เอฟหายไวๆค่ะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
กำลังใจให้ค่ะ